สวัสดีครับวันนี้นครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว e-band TE37 e-band หยอดแดงนะครับ หยอดแดงคืออะไรหยอดแดงคือตัวหนังสือแดงครับ สีล้อจะเป็นสีน้ำตาล ยิงทรายนะครับ สีออก ไม่เข้มนะก็ ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะชัดไหมสีมาจอดออก แล้วก็ขอบจะเป็นขอบอโนไดซ์นะครับขอบจะเข้มกว่าก้านนะ อันนี้รัดด้วยยาง Goodride นะครับยางไทย Goodride 265 35 18 4 เส้นนะครับ ใส่กับ Toyota REVO คันนี้เลย เดี๋ยวรอชมตอนใส่นะครับ ใกล้เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เดี๋ยว เราจะจัดทรงเพิ่มนะเดี๋ยวตอนนี้รถมันยังสูงมากๆถ้าไม่จัดทรงมันไม่ได้ รอก่อน เดี๋ยวพาชมอีกทีตอนจัดทรงเสร็จแล้วนะครับ พาชมล้อก่อนนะครับ ตัวล้อจะเป็น TE37 e-band นะครับเขาจะเรียกกันว่า e-band นะ ก้านมันจะเรียบจริงๆเรียกก้านเรียบก้านแบน ก็ได้หมดแล้วแต่เรานะครับตัวนี้เป็นหยอดแดง แล้วก็สีจะเป็นยิงทรายนะครับ จริงๆสีมันจะออกเข้มเหมือนในคลิปนิดนึงนะแล้วก็ ขอบจะเป็นขอบไดนะครับจะเป็นสีเข้มกว่าก้านนะครับแล้วก็ปั๊มครบทุกจุดเลย รัดด้วยยาง Goodride เลย265 60 18นะครับ 4 เส้นเลยนะทั้งหน้าและหลัง ที่เรารัดยาง265เนี่ยเพื่อที่จะ ให้ยางมันโอเวอร์ออกมาเลยขอบล้อนะครับเพื่อที่จะป้องกัน ในการขูดฟุตบาทอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วมันก็จะดูเต็มด้วยยางมันไม่ดึงมากนะครับ โอเคเดี๋ยวรอตอนเสร็จ เดี๋ยวเราต้องจัดทรงให้มันเตี้ยลงอีกนิดนึงตอนนี้มันสูงมากๆอยู่ นะครับเดี๋ยวรอชมต่อไปเดี๋ยวเราไปโหลดต่อนะครับชุดโหลดจะเป็นกล่อง ใส่กล่องด้านหลัง2นิ้วนะครับ จะลงมา2นิ้วนะ ข้างหน้าก็จะเป็นสตัดปรับเกลียว ลงมาประมาณ1 ถึง 1 นิ้วครึ่งนะครับไม่เกินนี้ โอเคเดี๋ยวรอชมตอนลงดีกว่า ตอนนี้เดิมๆเดี๋ยวดูทรงตอนเดิมๆก่อนนะครับที่ยังไม่ได้โหลด จริงๆมันก็ใช้ได้แล้วนะใช้งานได้แล้วแต่มันยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอโหลดต่อ เรียบร้อยครับ ตอนนี้จัดทรงเรียบร้อยหน้านิ้วครึ่งหลัง2นิ้วนะครับ หล่อเลย ใช้บรรทุกขนของด้วยนะ เรียบร้อยนะครับ Toyota REVO จัดทรงหน้า1นิ้วครึ่งหลัง2นิ้วนะครับ ประกบด้วยล้อ TE37 กว้าง8นิ้วครึ่งออฟ40แล้วก็เป็นยาง265 35 18ทั้ง4เส้นนะครับหน้าหลังสเปคเดียวกันหมดเลย ล้อตัวนี้เป็นออฟ40นะ 8.5 ออฟ40นะครับ TE37 มันจะมีตัวออฟ35ด้วยแต่ตัวนี้เป็นออฟ40หยอดแดง หล่อๆเลย คันนี้โหลดจัดทรงมาแล้ว ตอนแรกเป็นสเปคเดิมๆใช้ขนของบรรทุกครับ อันนี้เราโหลดหลัง2เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าต้องเอาไปบรรทุกพวกอะไรพวกนี้ก็ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับกับสาวก Toyota REVO ที่ไม่มีโป่งใส่ล้อตัวนี้ เดี๋ยวผมพาดูว่ามันหลุดมัน ล้นไหม มันจะพอดีซุ้มเดิมเลยนะครับตัวที่ไม่มีโป่งนะแนะนำเป็นล้อสเปค8นิ้วครึ่งออฟ35ออฟ40ใส่ได้นะครับแต่ถ้าตัวมีโป่งต้องเป็นสเปคที่ล้นกว่านี้นะครับ โอเค จบคลิปดีกว่า สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 0945409999 สวัสดีครับ